วันนี้ก็เป็นการจัดการสัมมนาของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับที่ ได้ มีการสัมมนาเป็นการส่งท้ายปี 2565 ครับในส่วนของภาวะเศรษฐกิจปี 65 แล้วก็เป็นการคาดการณ์แนวโน้ม สภาวะเศรษฐกิจทั้งของไทยนะครับแล้วก็ของโลกนะ ก็เป็นความท้าทายนะครับภายใต้หัวข้อนะครับ Go Together Better Thailand ครับเกษตรเข้มแข็งประเทศไทยแข็งแกร่งนะครับ ซึ่งผมชอบคำนี้มากผมเรียนเลยครับว่ามันให้ความรู้สึกของพวกเราทุกคนที่ อยู่กับพี่น้องเกษตรกรครับเกษตรเข้มแข็งประเทศไทยแข็งแกร่ง วันนี้นะครับประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีคนเกี่ยวข้องกับวงการเกษตรไม่น้อยกว่า 50% เพราะฉะนั้นนะครับ มันไม่ต้องใช้ตรรกะอะไรที่ไปคิดหรือไปแปลให้มันพิสดาร ถ้าคน 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยเข้มแข็งประเทศเข้มแข็งแน่นอนครับตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราช่วยพี่น้องเกษตรกรยังไม่เพียงพอครับเพราะอะไรครับเพราะผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาที่รัฐบาลหรือนักการเมืองเข้ามาเนี่ยด้วยต้องการเสียงของ voter ก็จะหาเสียงประเภทว่า ทำอะไรตั้งแต่ให้ ให้แล้วก็ให้ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยรู้สึกว่าพรรคการเมืองหรือนักการเมืองเอาใจใส่ แต่จริงๆแล้วผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการที่จะทำให้เกษตรกรเข้มแข็งได้มันไม่ได้หมายถึงให้เขาเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นครับการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรต้องทำสองอย่างควบคู่กันไป หนึ่งต้องทำให้เขาอยู่รอดในเวลานั้นกับสองต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขา ก็คือให้เครื่องมือเขา ให้แนวความคิดเขาให้แหล่งทุนเขาเพื่อที่จะให้เขายืนอยู่ได้ และก็มีความเข้มแข็งในอนาคตสิ่งที่ผมพูด มันเป็นสิ่งที่จะเป็นส่วนที่จะสร้างความเข้มแข็งให้ภาคการเกษตรเพราะฉะนั้นผมฝากแล้วกันครับผมฝากสิ่งต่างๆที่เป็นแนวคิดเหล่านี้เป็นนโยบายเหล่านี้เป็นยุทธศาสตร์เหล่านี้ให้กับเพื่อนพี่น้องข้าราชการในกระทรวงเกษตรกรทุกท่าน ผมยังอยากให้ท่านเห็นพี่น้องเกษตรกรทุกคนในครอบครัวเหมือนเดิม